ตอนนี้ผมอยู่อย่าปากดีอย่าปากดีนะครับนกเอี้ยงว่าไอ้สุดสวยเนี่ยตอนนี้อยู่กับแก๊งสายันนะครับตัวนี้คุ้นนะครับ จะคุ้นเห็นไหมอยู่ใกล้ๆถ้ายังร้องคือนกเอี้ยงไอ้นกเขาตัวนี้คุ้นมาก ตัวนี้กับตัวนี้นะครับเดี๋ยวพอตัวนี้มันโยกนะครับ battle กรูจุกรูจุกรูโยกหัวนะครับไอ้นี่ก็โยกตามนะครับสองตัวนี้มันจะ battle ใส่กันนะครับ ก็เลยเอากรง <laughs> มาวางใกล้ชิดกันให้มันโยกหัวใส่กันนะครับตอนเช้าๆนะครับ ตัวนี้คุ้นมากตัวเนี้ย น่ารักมากส่วนตัวนี้โล้นทองคำนะครับเกิดมาเพื่อจิกนะครับ นั่นนั่นนั่นเห็นไหมขยับตัวละเห็นไหม ไอ้โล้นทองคำ ไอ้โล้นทองคำ ทำบัดว่าทำบัดว่านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูบอลนะครับนี่ยาจกนะครับกิน ทำบัดว่าทำบัดว่า โยกหน่อยโยกหน่อยไอ้ห่าพอกูมาถ่ายแล้วก็ไม่นี่นะครับ มันจะต้องมีสารตั้งต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จังหวะเดี๋ยวเขาโยกปุ๊บปุ๊บปุ๊บโยกโยกโยกอะไรนี่ก็โยกตามนะครับโยกตามเสร็จไอ้นี่ก็โยกนะครับ แต่ไอ้นี่มันจะซุ่มกลางคืนซุ่มมาโยกนะครับ โยกหน่อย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 คอมันสวยนะครับ โยกหน่อยโยกหน่อย โอ้ตัววู้มึงได้ยินไหมตัววู้ตัววู้มึงได้ยินไหม ไม่รู้ตัวเมียมาดูไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผม กำลังศึกษาอยู่นะครับ ว่าไอ้นกเขาตัวผู้ตัวเมียดูยังไงนกเอี้ยงดูยังไงอันนี้ดูไม่รู้นะครับนก อย่างนกพิราบเรายังดูรู้นะเพราะว่าตัวผู้ตัวเมียมันบางทีมันเป็นคู่ตัวผู้ตัวใหญ่กว่านะครับ อ่ะ มันก็หวงตัวเมียนะครับนกพิราบผมเคยเห็นนกพิราบก็อยู่ทรงคล้ายๆเนี่ยนกเขาเนี่ยครับตัวใหญ่กว่าแต่มันมีหลากหลายสีนะครับ นี่ แม่พอกูมาก็ไม่จูฮุกกู้ไอ้ห่า เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วนะครับ พวกมึงนี่มันช่าง เถื่อน ไอ้เอี้ยงมันบุกบุกไอ้นี่ก็คือเดี๋ยวจะซื้อกรงใหม่นะครับ เกรดมันถูกนะครับต้องซื้อเนี่ยเกรดแบบเนี้ย มันจะแพงกว่าแต่มันทนนะครับเห็นไหมสนิมไม่ขึ้นนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้ก็คือถ้ามันผุก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ส่วนกรงไม้ไผ่นี่เห็นไหมกรงไม้ไผ่มันทนนะครับแต่มันแพงกรงไม้ไผ่อะมันแพงเพราะมันเป็นงานฝีมือนะครับ เนี่ยซื้อเหล็กเนี่ยต้องซื้อเกรดนี้นะครับเกรดนี้ เกรดนี้นะครับเกรดนี้เกรดนี้เกรด อันนี้ยังบางอยู่นะครับแต่ว่าก็โอเคนะครับนี่อันนั้นบางนะครับนี่จับเนี่ย เดี๋ยวต้องซ่อมกะใหม่กรงมันจะทะลุหมดแล้วนะครับอันนี้ขึ้นตามธรรมชาตินะครับ หาย่าน จิ้งเหลนอะไรไม่รู้ นี่นะครับเดี๋ยวตอนเย็นเรามาซุ่มดูนกเอี้ยงกันนะครับเกาะสายไฟนะครับมันมาโยกหัวกัน มึงไอ้ห่า ไอ้ห่าพวกมึงนี่มันช่าง